นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำ cube in the cube in the cube นะคะ ซึ่งชื่อมันค่อนข้างยาวนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเพราะว่าเห็นนะคะเหมือนรูบิกนะคะ1คูณ1 2คูณ2นะคะ แล้วก็3คูณ3นะคะ ซึ่ง2คูณ2เนี่ยไม่ต้องใช้สูตรอะไรมากมายเลยนะคะนี่เจ้า2คูณ2ตัวนี้นะคะ นี่มันก็จะมีแค่นี้นะคะ มันจะไม่มีเหมือน3คูณ3นะคะวิธีการนะคะก็ แบบนี้นะคะ ก็ทำแค่นี้เลยนะคะ1 2แค่นี้เองค่ะ ก็ได้ละค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ได้สอนสูตรของ2คูณ2นะคะ เราจะสอนของ3คูณ3นะคะป่ะ เราจะไปเริ่มกันเลย ถือหน้าสีเขียวนะคะ แล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วทุกคนรู้ไหมว่ามันไม่ได้แค่หน้านี้นะคะ หน้านี้ก็เป็นด้วยค่ะ <coughs> ไปดูกัน วิธีการนะคะ นี่นะคะจะขึ้นสคริปต์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ บนขวา ซ้ายขึ้น บนขวา หน้าทวน ขวาสองหลังตาม ขวาขึ้น หน้าตามเข็มนาฬิกา บนซ้าย หลังสองบนซ้าย หลังตาม ซ้ายลง บนขวา หน้าตามเข็มนาฬิกา บนซ้าย ขวาขึ้น แล้วก็หน้าทวนค่ะ แค่นี้นะคะก็ทราบแล้วค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วิว